บ้านยะวึก อำเภอชุมพลบุรี
คณะสงฆ์ทั่วประเทศร่วมประชุมขับเคลื่อนโครงการหมู่บ้านรักษาศีล5สู่หมู่บ้านศีลธรรมพร้อมรับโล่ประกาศเกียรติคุณหมู่บ้านรักษาศีล 5ต้นแบบประจำปีพุทธศักราช 2566ที่หอประชุมพุทธมณฑลอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมได้มีการประชุมขับเคลื่อนโครงการหมู่บ้านรักษาศีล5และพิธีมอบโล่ประกาศเกียรติคุณหมู่บ้านรักษาศีล 5 ต้นแบบประจำปีพุทธศักราช
จังหวัด ลพบุรี บ้านสาริกาพัฒนา จังหวัดแม่ฮ่องสอน บ้านแม่ลาหลวง 14 อำเภอ 18
2566 โดยมีเจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี
จังหวัดพัทลุงประสงค์ประสิทธิผลไพบูลย์
กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะใหญ่หนกลาง
นำมาซึ่งสันติสุขปรองดองสมานฉันท์
ในฐานะรองประธานกรรมการอำนวยการโครงการเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมพร้อมกันนี้พระธรรมวชิรานุวัตรเจ้าวาดวัดไร่ขิงในฐานะประธานกรรมการบริหารกลางโครงการหมู่บ้านรักษาศีล5ตลอดจนพระเถระผู้บริหารกระทรวงมหาดไทยสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติข้าราชการเจ้าหน้าที่ในสังกัดร่วมในพิธี
อาจารย์สมเด็จ
การนี้เจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีเมตตากล่าวสัมโมทนียกถาความสำคัญตอนหนึ่งว่าหลักทั้ง3ประการนี้เป็นส่วนประกอบในการพัฒนาบุคคลฝึกตนในด้านพฤติกรรมคือศีลฝึกตนในด้านจิตใจคือสมาธิฝึกตนให้รู้ความจริงคือปัญญาเป็นหลักพื้นฐานสำหรับการดำเนินชีวิตเป็นไปตามปกติธรรมดาตลอดจนเป็นแนวทางดำเนินโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาหมู่บ้านรักษาศีล5เพื่อให้เกิดความสุขความสงบร่มเย็น การประเดชพระคุณพระพรหมเสนาบดีกล่าวว่ามติมหาเถรสมาคมเมื่อวันที่ 20 มีนาคม 2567 ที่ผ่านมามีมติขยายโครงการหมู่บ้านรักษาศีล5สู่หมู่บ้านศีลธรรมและจะไม่มีการหาหมู่บ้านศีล5ต้นแบบโดยมีจุดหมายคือขยายไปสู่ชุมชนให้บวรบ้านวัดราชการร่วมขับเคลื่อนจึงฝากยังพระธรรมวชิรานุวัตรประธานกรรมการบริหารกลางให้ปรับนโยบายใหม่ตามมติมหาเถรสมาคมแก้ไขระเบียบโครงการหมู่บ้านรักษาศีล5ไปสู่หมู่บ้านศีลธรรม
เมื่อขับเคลื่อนไปก็ได้รับ อานิสงส์แล้วก็ได้รับความร่วมมือจาก กระทรวงมหาดไทย ก็จัดโครงการ บูรณาการโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพุทธศาสนาหมู่บ้านศีลห้าสู่หมู่บ้านศีลธรรม สุมามั่นยืนกระจายไป ทั่วทุกภูมิภาคไม่ใช่จะภูมิเข้าไปสู่ตำบลเลยนะ ระดับรากหญ้า พอมุ่งเอาระดับรากหญ้าเมื่อชุมชนรากหญ้าเข้มแข็ง ส่วนรวมคือประเทศชาติเราเข้มแข็งมุ่งเอาหลักธรรมไปสู่พี่น้อง ชาวไทยเรา
ขณะที่พระธรรมวชิรานุวัตรกล่าวว่า ทั้งนี้คณะกรรมการขับเคลื่อนระดับหนลงพื้นที่ในทุกจังหวัดคัดเลือกหมู่บ้านในด้านการรักษาศีล5ต้นแบบประจำปี 2566 ระดับจังหวัดจำนวน 77 หมู่บ้าน ระดับภาค 14 หมู่บ้าน และระดับหนจำนวน 4 หมู่บ้านเข้ารับโล่ และมอบให้วิทยาลัยสงฆ์พุทธปัญญาศรีทวารวดีวัดไร่ขิง จัดทำระบบฐานข้อมูลรายงานผลการดำเนินงานขับเคลื่อนหมู่บ้านรักษาศีล5โดยมีพระมหาบุญเลิศอินทปัญโยเป็นผู้ดำเนินการรวมแล้วกว่า 70,000 หมู่บ้าน เพื่อกลายเป็นฐานข้อมูล ตรวจประเมิน พัฒนาแนวทางการขับเคลื่อนต่อไป และพลิกโฉมครั้งใหญ่ในปีนี้ตามระเบียบมหาเถรสมาคม จะเป็นคณะกรรมการขับเคลื่อนระดับตำบลทำงานร่วมกับทุกหมู่บ้านทั่วประเทศ จากนั้นกรรมการระดับตำบลคัดเลือกส่งมาสู่ระดับอำเภอ ระดับจังหวัดจะคัดเลือกเหลือเพียงจังหวัดละ1หมู่บ้านเพื่อเข้ารับการประเมินต่อไป